Benz W212 Hybrid นะครับ คันนี้มาด้วยอาการเช้าๆนะครับแอร์เย็นดีนะครับ วิ่งออกจากบ้านไม่ถึง10นาทีนะครับแอร์ก็ค่อยเย็นน้อยลงนะครับเบื้องต้นนะครับเราตรวจพบนะครับน้ำยาแอร์ในระบบมีรั่วซึมนะครับจุดที่รั่วซึมนะครับมาจากตัวคอยล์เย็นนะครับ ช่างได้ทำการนะครับถอดคอนโซลนะครับเพื่อเอาคอยล์เย็นนะครับออกมาเช็ครั่วนะครับ ภายในจะโดนถอดประมาณนี้นะครับ เพื่อเอาตัวคอยล์เย็นออกมาเช็ครั่วนะครับ ในขั้นตอนการทำงานนะครับก็ทางเราจะมีผ้านะครับคลุมประตูนะครับ คลุมกระจกนะครับคลุมเบาะนะครับเพื่อไม่ให้เกิดรอยนะครับ เป็นผ้ามาตรฐานนะครับสวยงามหนานะครับเพื่อป้องกันรอย ขีดข่วนนะครับ ในการทำงาน